ช่วง SME ตั้งต้นรวย ช่วง SME ตั้งต้นรวยวันนี้นะครับ ขอนำเสนอธุรกิจโคมไฟตั้งโต๊ะระบบรีโมทคอนโทรลที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครครับ เพราะโคมไฟนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยรีโมททุกชนิด กับ KB Smart Control โคมไฟตั้งโต๊ะด้วยระบบรีโมทคอนโทรลครับ
แนวคิดก็คือมาตอบสนองความต้องการของ ชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเป็นคนที่พิการก็จะสะดวกมากขึ้น ถ้าเป็นอย่างคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีความเป็นอยู่ในชีวิตในบ้านเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น ถ้าเป็นพวกเด็กๆก็จะอันตรายน้อยลง เพื่อที่จะไม่ต้องไปสัมผัสสวิตช์ไฟด้วยตัวเองสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าผลิตสินค้าออกมาในตลาดเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความคิดนวัตกรรม สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่าของสินค้าแบบเดิมเนี่ยให้มากๆ แล้วก็เราอาจจะเป็นผู้นำของตลาดได้ครับผม
และนี่ก็คือ KB Smart Control ธุรกิจโคมไฟตั้งโต๊ะระบบรีโมทคอนโทรลครับ